สวัสดีครับนะครับ เพื่อนอีกเช่นเคยนะครับกับช่างโต้งนะครับผมตัวนี้ครับก็จะมารีวิวให้เบิ่งนะครับ เกี่ยวกับมอเตอร์นะครับผมตัวนี้นะครับมอเตอร์ลูกค้านะครับ ยกมาซ่อมนะครับ เครื่องของพายุนะครับซื้อกับทางร้านค้านะครับ แล้วที่นี่เอาไปซ่อมแล้วก็บ่หายนะครับ ทางร้านเขาก็แก้ให้บ่ได้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็มาติดต่อทางร้านของช่างโต้งนะครับ เครื่องสีข้าวหจก.ไข่มุกสยามนะครับอุปกรณ์การเกษตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ช่างโต้งก็มาเช็คเบิ้งนะครับ ตัวนี้แผงวงจรมันไหม้นะครับเห็นไหมครับ แผงวงจรไหม้นะครับผม ช็อตนะครับ เช็คเบิ้งแล้วนะครับมอเตอร์บ่ได้ไหม้นะครับสาเหตุเกิดจากหยังนะครับ ผมก็มาเบิ่งกันนะครับ ผมตัวนี้ครับเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าทองขาวครับผมหน้าทองขาวนะครับมีหน้าที่นะครับ เวลาจุดสตาร์ทแล้วตัวนี้จะต้องถีบนะครับ ผม เพื่อให้ ตัวขับสตาร์ทนะครับ ตัดนะครับ แต่ที่นี่มันเสื่อมนะครับ ผมมัน ค่ามันเสื่อมแล้วบัดนี้มันบ่ถีบนะครับ เฮ็ดให้มอเตอร์ร้อนนะครับผม แล้วก็ ช็อตนะครับผมบัดที่นี่เป็นหยังมอเตอร์คือบ่ไหม้นะครับผม เพราะว่าตัวนี้นะครับมีเทอร์โมฟิวส์นะครับบางท่านที่บ่รู้นะครับนะก็ไปตัดออกนะครับผมเทอร์โมฟิวส์นะครับเนี่ยลองดูให้เบิ่งนะครับ ตัวนี้นะครับแนะนำให้เปลี่ยนนะครับผมเพราะว่ามันมีอะไหล่เปลี่ยนนะครับเนี่ยครับเทอร์โมฟิวส์หน้าที่ของเขาคือมีไว้เฮ็ดหยังนะครับ ป้องกันบ่ให้มอเตอร์ไหม้ครับผมเวลามันช็อตมันร้อนนะครับเทอร์โมฟิวส์ตัวนี้จะทำงานนะครับ เพื่อตัดนะครับบ่ให้มอเตอร์ไหม้แต่โดนไปนะครับสีไปแล้วนะครับ มอเตอร์มันเที่ยวดับเที่ยวดับนะครับการแนะนำให้เปลี่ยนนะครับผมการที่ตัดออกนะครับ ผมก็เห็นหลายหลายเคสแล้วนะครับ แต่ก่อนช่างโต้งนะครับเฮ็ดมานี่อันนี้5-6 ปีแล้วนะครับ ที่ช่างโต้งเฮ็ดให้นะครับ แต่ก่อนช่างโต้งตัดนะครับใส่ได้บ่พอปีนะครับ มอเตอร์มันร้อนแล้วก็เวลามันช็อตเนี่ยมันไหม้เลยนะครับ มันจะบ่มีตัว safety นะครับบ่มีตัวตัดให้นะครับ แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ ผมก็มีอะไหล่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวจะเอาอะไหล่ให้เบิ่งนะครับเป็น หน้าตาจั่งใดนะครับ ส่วนมากคนที่บ่รู้นะครับก็ตัดออกนะครับ ผม บ่เกี่ยวนะครับ ว่ามอเตอร์จะเสถียรบ่เสถียรตัวนี้บ่ได้เกี่ยวเลยนะครับ ผมว่ามันเป็นตัวควบคุม ว่าไฟจะเสถียรบ่เสถียรนะครับบ่เกี่ยวกันนะครับ มันจะเป็นตัวควบคุมความร้อนนะครับ ผม มีหน้าที่ตัว เซ็นเซอร์ความร้อนนะครับ ผมถ้าความร้อนขึ้นเกิน100นะครับ องศานะครับ ผมเนี่ย มันก็จะตัดนะครับ ผม ไอ้ตัวนี้นะครับค่า140นะครับ ผมมันก็จะตัดนะครับ ผมเฮ็ดให้ มอเตอร์เฮามันบ่ไหม้นะครับ บางคนบ่รู้นะครับก็ไปตัดออกนะครับ ว่าไฟบ่เสถียรแน่นะครับบ่เกี่ยวนะครับ ผมมีหน้าที่แค่ ควบคุมความร้อนนะครับผม อย่างอื่นนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานหลายๆอย่างนะครับที่มอเตอร์เฮามันบ่เสถียรนะครับหนึ่งไฟตกนะครับกำลังไฟบ่พอเดินสายไฟน้อยเกินไปสายไฟยาวเกินไปนะครับผมหรือว่าปรับ นะครับเครื่องชำรุดอะไหล่ชำรุดบางอย่างนะครับ ก็เฮ็ดให้มอเตอร์นะครับเริ่มจะบ่เสถียรนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับที่ช่างโต้งมาบอกนะครับผม มาบอกมาแชร์กันนะครับผม นี่นะครับ คืออย่างตัวนี้นะครับกับของPower 2นะครับผมเนี่ยแมกนัมนะครับตัวนี้มอเตอร์ใหม่นะครับ ลูกค้านะครับก็เอามาซ่อมนะครับกับช่างโต้งนะครับยกมาช่างโต้งก็ซ่อมให้นะครับ ให้เบอร์โทรไว้นะครับตัวนี้ลูกค้านะครับ ประกอบหน้าแปลนบ่ถูกนะครับ เฮ็ดให้ สีเขานะครับเขามันบ่เปิดนะครับเนี่ยเวลาประกอบตัวนี้แล้วให้ดึงตรวจเช็คเบิ่งนะครับเนี่ย นะครับสปริง นะครับพอสีแล้วนะครับมันแข็งนะครับผม เพราะมันแข็งนะครับลูกค้าก็บ่รู้นะครับก็ปล่อยให้เครื่อง spark จนมันไหม้นะครับผมตัวนี้ช่างโต้งก็เปลี่ยนมอเตอร์ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนี่ยของเฮานะครับรับซ่อมและจำหน่ายอะไหล่นะครับบ่ว่าจะเป็นพวก ตะแกรงสีข้าวแกนสีข้าวนะครับพวกชุดฟันบดตะแกรงบดลำนะครับ พวกค่าปลานะครับพวกมอเตอร์นะครับ ของเฮาก็มีจำหน่ายนะครับและจำหน่ายเครื่องสีข้าวนะครับเป็นพวก รุ่นใหม่นะครับช่างโต้งก็ออกแบบดัดแปลงเฮ็ดเองนะครับผมสีข้าวออกมาได้ลำละเอียดเลยนะครับผม ตัวนี้ลำละเอียดแน่นอนครับผมช่างโต้งการันตีนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับผมของเฮารับซ่อมและจำหน่ายอะไหล่เครื่องสีข้าวน้อยทุกรุ่นทุกยี่ห้อพร้อมนะครับผม แล้วก็มีคลิปสาระดีๆหยังก็จะมาลงบอกนะครับเฮ็ดคลิปมาบอกนะครับผม เกี่ยวกับอาการเครื่องสีข้าวนะครับมีหลากหลายนะครับหลายรุ่นนะครับหลายยี่ห้อนะครับแต่ละอาการก็บ่คือกันนะครับผมอะไหล่แต่ละรุ่นก็บ่คือกันนะครับ ก็ มีหยัง อยากได้อะไหล่อิหยังนะครับหรือว่าอยากจะปรึกษานะครับก็ทักกันเข้ามาได้ครับผมที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 085 008 0354 ครับผม แอดไลน์เข้ามาได้นะครับเบอร์ช่างโต้งโดยตรงนะครับผมสอบถามกันได้นะครับผมโทรมาปรึกษาเกี่ยวกับเครื่องสีข้าวนะครับหรือว่าอยากจะได้รุ่นใดก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม ก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจแล้วก็เพื่อเบิ่งคลิปสาระดีๆนะครับต่อไปนะครับ เกี่ยวกับเครื่องสีข้าวนะครับมีสาระดีๆหยังช่างโต้งก็สิทยอยเอามาลงให้เรื่อยๆนะครับฝากติดตามคลิปหน้านำเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ไว้เป็น เบิ่งสาระความรู้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ